ประเทศไทยครับคว้าสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกโคราชเอ็กซ์โป 2029 ครับ โดยล่าสุดครับประเทศไทยได้รับการประกาศจากสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศครับให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก หรือโคราชเอ็กซ์โป 2029 ครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานระดับโลกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ งานนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 พฤศจิกายน 2572 ยาวไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2573 เลยครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ ซึ่งงานนี้นะครับก็จะจัดภายใต้แนวคิดธรรมชาติ และพันธุ์พืชสีเขียวขจี อนาคตแห่งโลกสีเขียวนั่นเองครับ ซึ่งงานนี้ก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานจำนวนประมาณ 4 ล้านคนครับ ซึ่งการที่ประเทศไทยครับได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะช่วยยกระดับของจังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนในอุตสาหกรรมพืชสวนครับ และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมความสำเร็จของอุตสาหกรรมพืชสวน ยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคม และสร้างความยั่งยืนให้กับโลกอีกด้วยครับ